คลิปนี้เราจะมาตามล่าคุกกี้รสพิซซ่าแล้วก็ตีแคนดี้กันนะครับ ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเราร้าน CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆ ถูกกว่าเติมเงินเอง ปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าผมก็เติมกับร้านนี้เป็นประจำเลย ถ้าใครสนใจเติมเกมมือถือสามารถติดต่อทางร้านได้เลย ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเรามาเช็คดูประกาศก่อนละกันนะครับ ก็อย่างแรกเลยนี่มีการ buff สมบัตินะครับไมโครชิปอันนี้หลาย ๆ ท่านน่าจะรู้จาก spoil ล่วงหน้าในร้านไดอารี่อยู่แล้ว คือเผื่อใครไม่ทราบนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยในร้านไดอารี่เนี่ยใน patch อัปเดตใหญ่ใช่ไหมมันจะมีโชว์ว่าpatch ต่อไปก็คือ patch นี้เนี่ยมันจะ buff สมบัติอะไร ซึ่งมันก็จะโชว์เป็นสมบัติเจ้าตัวนี้ และ patch นี้ก็ buff สมบัติเจ้าอันนี้ก็เป็น trick อย่างหนึ่งในการดูว่า patch นี้จะมีสมบัติอะไรที่มันจะ buff เผื่อบางคนอาจจะวางแผนในเรื่องของการ จัดการอะไรพวกนั้นนะครับ แล้วก็นอกนั้นเนี่ยในส่วนของกิจกรรมนะครับ โอ้อันนี้น่าจะกิจกรรมใหม่วะถ้าผมไม่คุ้นเลย แล้วก็มีกิจกรรมอันนี้ด้วยนะครับ มี3มีอันนี้ด้วยนะครับ มีสมบัติสำหรับ mission ปริศนาสมบัติไมโครชิปก็อย่าลืมไปรับของรางวัลกัน ก็จะมี 3 กิจกรรมใหม่นะครับ ดูในส่วนของชิงถ้วยหน่อยว่าชิงถ้วยมีอะไรใหม่ไหมไม่ถึงตัวดาด โอเค ดาดเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากหาจาก หีบทองก่อนแล้วกันสำหรับคุกกี้ใหม่นะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงฟึบได้มาเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็โอเคคุกกี้มาสักทีนะครับ นึกว่าจะออกแต่สัตว์เลี้ยงแล้ว ถ้าแบบนั้นก็เกินไปนะครับ ไหนดูในส่วนของร้านค้าหน่อย เหมือนว่าในส่วนของแพ็กเกจสุดฮิตจะยังไม่มีแพ็คใหม่ เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวมันก็มีนะครับ เกมนี้ขายแพ็คเก่งนะครับ <laughs> ดูจากคุกกี้รันคิงดอมก็รู้ แล้วก็มี อ๋อ นี่แพ็คเลเวล แพ็คอัปเกรดของคุกกี้เจ้าตัวนี้ แล้วก็ แพ็ค Max Level Pass ปกติแล้วแพ็ค Max Level Pass เนี่ยมันดีนะ มันดีนะครับ โอเค แล้วก็เราเคลียร์พวกของดองก่อนแล้วกัน ผมมีของดองอยู่ไม่เยอะนะครับ มีน้อย มีน้อยนะครับ ฟึบ หนึ่งหีบนะครับ ก็น่าจะได้ถลุงคริสตัลนะครับ <laughs> 2หีบนะครับ แล้วก็หีบสุดท้ายนะครับ สาเหตุที่ออกในตัวใหม่เพราะว่าคุกกี้ epic ผมตันหมดแล้วนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าสุ่มในนี้เนี่ย มันจะออกคุกกี้ epic หรือ rare ที่เรายังมีไม่ตันก่อนนะครับ ซึ่งณตอนนี้ผมขาดแค่ตัวใหม่ตัวเดียวไง มันก็เลยออกในตัวใหม่ ถ้าตันหมดแล้วมันก็จะสุ่มตามปกตินะครับ มา อัพก่อน อัพก่อน พิซซ่า พิซซ่า ผมเนี่ยยังไม่ได้ดู skill มาเลยนะ คือผมไปดูแต้มมันผ่านๆมาเว้ย แต่ตัว skill ผมกด skip เอา อยากเล่นเองนะครับ <laughs> ก็จะเพิ่มแต้มประมาณนี้นะครับ เลเวล7เลเวล8เลเวล9นะครับ อย่า potion เดี๋ยวค่อยเอาแล้วกัน potion step เดิมของช่องเราไม่ใช้ <laughs> ไอตัวนี้ combo กับตัวอะไรบ้างเนี่ยไมโครชิปใช่ไหม combo กับไมโครชิปนะครับ buff สมบัตินี้มาก็ combo คู่กันเลยทันที อัพนี่ฟึบ อัพรัวๆต่อกัน สุ่มเพิ่ม ตอนนี้เลเวล10แล้วนะครับ เลเวล10เท่าไหร่วะช่างมันสุ่มต่อ <laughs> เฮียไปนับแล้ว กี้น่าจะ13แล้วปะต่อกันนะครับ ยาวไป ยาวไปแล้วก็ผมสังเกตว่าในร้านค้า iPack Time น่ะหมดแล้วนะครับไม่มีขายแล้วนะครับ ฟึบ สุ่มไปเลยแล้วกันนะครับรัวๆเอาให้มันตันไปเลย ขี้เกียจมานั่งกด potion ตันเรียบร้อยนะครับมาคุกกี้ก็เอาให้ตันเลย เหมือนเดิมครับขี้เกียจไปนั่งกด potion <laughs> ตอนนี้อีกทีนึงนะครับ ตันเรียบร้อยนะครับ ฟึบนี่ max เรียบร้อยครับต้องอัพก่อนอัพก่อน ก็เป็นการเพิ่มเจ้าตัวคะแนนนะครับมีการได้รับเหรียญด้วยก็ผมเห็นหลายๆคนเนี่ย พูดถึงว่าเอ้ยมันจะเป็นแบบว่าแซนด์วิชไหมก็เหมือนอยู่นะครับ <laughs> ตัวมันธีมเดียวกันอยู่แล้วอ่ะ ฟึบสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยง ตันเรียบร้อยครับ แล้วก็คุกกี้ตี candy กันต่อนะครับ candy อ๋อผมขาดวัตถุดิบไอซีด้วยอ่ะต้องซื้อไว้เยอะเลยนะ เดี๋ยวได้ใช้อ่ะซื้อไว้เยอะๆนะครับ ตีกันเลยนะครับบวกหนึ่ง ฟึบ บ้านที่สั่งพิซซ่าจำนวนจะมากขึ้นโอเค เพิ่มจาก4.6 ล้านเป็น6.3 ล้านนะครับประมาณ1,700,000 1,700,000 1,725,000 ไม่ <laughs> รู้จะเหลือเศษไว้ทำไมเนี่ยนะครับ เนี่ยเพิ่มอีก 5,000 1,725,000 ฟึบ บวกเท่าไหร่แล้วเนี่ยบวก4แล้ว อุ๊ย รอบนี้เราน่าจะซื้อมาพอดีนะซื้อมาขาดด้วยไอ้ผงเกรด B อ่ะ ผมจำได้ว่าตัวที่แล้วผมซื้อมาเกินมั้งกดซื้อเพลินนะครับ อันนี้เราซื้อสดตีสดเลยโอ้โห พอซื้อสดตีสดตียากพอซื้อดองไว้ก่อนติดง่าย เรียบร้อยครับ ก็เป็นนี่นะครับเป็น 11.5 แล้วก็บวกเหรียญ 1,500 นะตอนนี้มีพรอะไรน่าสนใจบ้าง มีเยลลี่ธรรมดาหมีทุกชนิดเยลลี่ทุกชนิด ผมน่าจะเอาหมีทุกชนิดไม่ก็เยลลี่ทุกชนิดนะครับ เดี๋ยวเราตีเอาสีลุ้งก่อนโอ้อันนี้ใช้เลยนะครับได้หมีทั้งหมดสวยงามก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไปนะครับสวัสดีครับ